ห้า สัญญาณอันตรายที่สามารถทำนายได้ว่าคุณขาดสารอาหารอะไรนะคะ อาการที่ผิดปกติของร่างกายแม้จะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เราก็ควรจะตระหนักและใส่ใจดู และมีอาการอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ อาการที่หนึ่งค่ะ อ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงหงุดหงิดง่ายนะ อาจจะเกิดจากการที่เราได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอค่ะ อย่างเช่น อาจจะได้แป้งมากไปน้ำตาลมากไป แต่โปรตีนน้อยเกินไปค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้นะคะ ควรไปเพิ่มการทานโปรตีน เช่นไข่หรือปลาเป็นต้นค่ะ และลดการทานแป้งและน้ำตาลลงนะคะ ข้อสองค่ะ มีเหงือกบวมและมีเลือดออกตามลายฟันนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เราขาดวิตามินซีหรือมีหินปูนในปากมากเกินไปค่ะ เวลาที่เราแปรงฟันแล้วอาจจะทำให้เลือดออกได้นะคะ อย่าลืมไปพบหมอฟันบ้างนะคะ สามนะคะ ผมร่วง ผมเปราะ ผมแห้งค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น เครียด นอนน้อยนะคะ หรือลดน้ำหนักผิดวิธี หรือขาดโปรตีนค่ะ ลองไปทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะ และลดความเครียดลง ดูตามสาเหตุของเราค่ะ จะทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นได้ค่ะ สี่ค่ะ Poor Night Vision มีอาการตาแห้ง ตาเบลอ มองไม่ชัดโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งเกิดจากการที่เราขาดวิตามิน เอ ซึ่งมีมากในผักสีเหลืองๆนะคะ เช่นฟักทอง แครอท ข้าวโพดเป็นต้น หาอาหารเหล่านี้มาทานเพิ่มเติมกันนะคะ เพื่อบำรุงสายตาของเราค่ะ และข้อห้าค่ะ มีอาการเป็นตะคริวตอนกลางคืน ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ เกิดจากการที่เราทานผักใบเขียวน้อยเกินไป หรืออยู่ในช่วงลดน้ำหนักมากเกินไป ทำให้เราเนี่ยเสียน้ำออกไปค่ะ ซึ่งก็จะขาดธาตุแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมออกไปด้วยนะคะ ทำให้เกิดเป็นตะคริวได้ ควรทานเป็นเกลือชมพูทดแทนเข้าไปค่ะ และอย่าลืมทานผักใบเขียวด้วยนะคะ อาการนี้ใครมีอาการผิดปกติอะไรบ้าง คอมเมนต์มาคุยกับพยาบาลจุ๋มได้เลยนะคะ มาดูแลสุขภาพด้วยกันค่ะ